ดี โอเค ดีขึ้น drop ลงไปเลย เริ่ม ได้ หนึ่งโอเคหนึ่งเซต ไปดิหนึ่งสองสามโอเคเคาะลึกแล้ว move ว้าวว้าวคืนให้แม่นด้วย คืนให้แม่นดี one two three drop drop ลงไปเลยนั่นแหละดี first touch ให้ได้เปรียบบอยเล่นให้ได้สองจังหวะ one two three ปึ้งโอเคเริ่ม first touch นั่นแหละดีซ้ายไปขวาเลยก็ได้ดี เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามพยายาม first touch forward ไว้เดี๋ยวได้นั่นแหละดีดี one two three ปึ้งโอเค drop ดี drop เทสส่งไปเลยนะดีนะ first touch ดีๆ one two ปึ้งปึ๊บ drop drop ลงมาเลยนะเขาส่งบอลนั่นแหละแรงป่ะดูดีมากนั่นแหละ one two three ปึ้งแล้ว drop ดู speed บอลให้บอลแรงหรือเบา พยายามทำโอเคไม่เป็นไร โอเคปึ้ง ใจเย็นรอ ดีปึ้งขึ้นหยุด stop set โอเครอ cut back โอเคถอย drop ยืน stop โอเคขึ้น เริ่มหยุด ขึ้น โอเครอ cut back ดีขึ้น ดี ขึ้น ถอยหลัง stop ดี ยืน โอเคขึ้น ดีโอเคใจเย็นรอไปปุ๊บยืนโฮโฮ cut back ดีลุก เริ่ม โอเคปึ๊บลึกปล่อยขึ้นถอยหลังโฮโอเค เซต ระวังอย่าล้มก่อนบอลมันกระเด้ง โอเครอตรงนี้โอเคเริ่ม cut back ดี อีกสองชุด cut back เริ่ม hit yes โอเคเอาเลย ดี นั่นแหละเพื่อน นั่นแหละ ไป ดีโอเคขึ้นโฮเริ่ม นั่นแหละ โอเคเอา โอเคลุกรอเริ่มบอยเริ่ม yes โอเค โอเคยิงเลย ดีลุกกลับไปก่อนรอสมมติมุมนู้นเริ่ม เฮ้ย เริ่ม ดีโอเคเริ่ม cut back yes yes รอโฮโฮโฮ รอก่อนนับสมมติ yes รอ ดีรอก่อน Yes เอาลำ Yes wow โอเครอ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 
โอ้พอ
โอเคเริ่ม เฮ้ย ดี
โอ้โห พอดีปะ
เนี่ยอย่าไปก่อนนี่เองรอ รอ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  ใส่เลยโป๊ะ ดีรอโฮก่อน รอจังหวะพี่กลับก่อนเริ่มเคลียร์เริ่ม yes โอเค good แค่นี้เองล่ะยิงโป๊ะ yes โอเคถอยนี่ถอยมา drop มานี่ drop มานี่ drop มานี่
โอเคนะพี่
เริ่มเคลียร์นั่นน่ะโอเคนะ cut back yes ใส่โป๊ะ ดีถอยหลังมาถอยหลังเฮีย yes โอเคเนี่ย เริ่ม yes โอเคลุก rebound ใส่ โอเคปึ๊บกลับ
เปลี่ยนแล้วป่ะพี่
นั่น
เปลี่ยนเลยไหมพี่
ทีเดียว เพราะเอาน้ำนั่นโอเคนะ เริ่มปึ้งดีโอเคลุกดีอ่ะปึ้งดี ดีอยากขึ้นบิวถอยหลังเซต โอเคเริ่ม ดีโอเคลุกปึ๊บโอเคปึ๊บ โอ้ yes โอเค good โอเคyes พร้อมเริ่ม โอเคลุก stop เริ่ม โอเคลุก ดีลุก โอเคขึ้น โอเคปึ้งโอเค โอเคลุกเซต ดี พอถึงตอนก่อนเริ่มโอ้ เริ่ม yes โอเคลุกนั่นแหละแค่นี้เองปึ้ง โอเคพักยืดเซตชับโอ้ โอเคลุกกลับมาเซตรอดูนู่นโอเคดิโอเริ่มโอเค cut back yes โอเคลุกใส่ yes โอเคนั่นแหละยิงโอ้โอเครอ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 ก่อนตอนนี้รอถอยนะเริ่ม ตัดยิง นั่นแหละดีรอรอก่อนไม่ต้องรีบยืนมองที่นู่นก่อนเริ่มนั่นแหละดีโฮ cut ดีเลยนะกองหลังยิงดีนั่นแหละนั่นแหละโอเครอรอรอโอเคดิโอนั่นแหละเริ่ม yes โอเคลุกถอยหลังมารอรอรอโฮ โอเคเริ่มโอเคเริ่ม cut back yes เอาไปเลยนั่นแหละ yes โอเคถอยถอยแล้วมันรอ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 ศูนย์หน้าก็ drop โอเคเริ่ม วิ่งเข้าใส่โอ้นั่นแหละ yes